สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการติดตั้ง กันอีกรอบนะครับผมเพราะว่าถือว่ามันเป็นตัวใหม่ละ คืออัพ มาเยอะละอาจจะการติดตั้งแบบเก่าอาจจะงงกันอยู่นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับการติดตั้งครับผมแต่ว่าคราวนี้ จะทำให้เหมือน คนที่โหลดไปเลย หลังจากการซื้อแล้วเนี่ยจะไปติดตั้งไงนะครับผมหลังจาก ลูกค้า สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเราจะส่งวิธีขั้นตอนนะครับ กับลิงก์ไปที่อีเมลให้โหลดนะฮะหลังจากลูกค้าโหลดมาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นไฟล์นี้มาเลยนะครับผมตอนนี้เราก็แค่ ติดตั้ง นะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราส่งไปให้นะครับผม ครับ ช่วงนี้ จะต้องรอมันสักพักหนึ่งนะครับผม ความช้าเร็วขึ้นอยู่กับเครื่องกับฮาร์ดดิสก์ของแต่ละคนนะครับจะเครื่องใครเป็น SSD เร็วๆหน่อยก็มันก็จะ ติดตั้งเร็วนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะ หยุดเพื่อไม่ให้มันกินเวลาไปเยอะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไฟล์มันใหญ่นะผมจะอัพคลิปลำบากนะครับผมเดี๋ยวผมหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับเด้งหน้านี้ขึ้นมา แล้วกดตกลงไปนะครับผม เมื่อกดตกลงแล้วเนี่ย มันก็จะแจ้งว่าserial number เครื่องนี้ เลขอะไรก็รบกวนช่วยเอา serial number นี้นะครับพิมพ์ส่งมาให้เราด้วย เสร็จแล้วเราก็จะออกรหัสปลดล็อกไปให้นะครับผมเช่นพอได้รหัสปลดล็อกมาแล้วปุ๊บ รหัสปลดล็อกประจำเครื่องนี้นะฮะ แล้วก็ นะฮะส่งมาให้ผู้ทำจะทำนะฮะ แล้วก็เอามาใส่หน้านี้นะครับ กดตกลงปุ๊บรหัสถูกต้อง มันก็จะให้เราใส่ไอ้รหัสครั้งแรกครับรหัสเดียวกันเลยรหัสตัวแรกเลยครับผม นี่ครับ มันจะขึ้นมาให้ติดตั้งละ นะฮะ อันนี้หน้านี้ผมจะแนะนำเลยว่าถ้าคนที่มีได้ดีนะฮะก็ติดตั้งไปเลยกด extract ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าคนไม่มีนะครับถ้าไม่มีเนี่ย ก็แนะนำให้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะฮะ ให้เป็น C เท่านี้ครับผมแค่นี้ให้เป็น C แค่นี้พอเลยนะฮะแล้วกด extract ไปนะครับ แล้วเราจะส่งลิงก์ ตัวแก้ไขให้ว่า มีการติดตั้งไปได้ C เอามาทับ แล้วมันก็จะเข้าเกมได้ปกติ แต่สำหรับคนที่ลงไปเลยไม่ได้แก้อะไรครับได้ดีเนี่ยลงไปเลยปกติเนี่ย ไม่ต้องแก้อะไรเลย กด ติดตั้งไปเลยนะครับผมอันนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะมีอยู่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เอาเป็นสมมุติว่าผมติดตั้งไปละ no to all สมมุติผมติดตั้งไปละ นะฮะ นะครับ ไว้ติดตั้งเพิ่มปุ๊บรอนะฮะ นี่ก็เสร็จละมัน extract เรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาหน้าจอนี่ครับอันหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ คราวนี้ เราก็เปิดตัวไอคอน launcher นี่ขึ้นมาเลย นะครับ ตรงนี้มันจะติดปัญหาอยู่บางคนนะครับที่ลงไปแล้วเนี่ย กด run เซิร์ฟไม่ขึ้นนะฮะ ก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าบางเครื่องนั้นน่ะ จะไม่ได้ลงพวกไฟล์ system ของ Windows นะครับผม ไฟล์ Windows อย่างเช่นไอ้พวก นี่ครับไฟล์ติดตั้งระบบพวกนี้มันขาดไปพวก VB พวก C++ อย่างเงี้ยในเครื่องที่มันไม่มีนะครับผม มันก็จะทำให้ run ตรงนี้ไม่ขึ้นหรือ นะฮะหรือว่ามันโดนแอนตี้ไวรัสเนี่ย บล็อกไฟล์หรือลบไฟล์สคริปต์นี้ไปนะฮะพอมันเข้าใจผิดว่าเป็นไวรัสมันก็ลบไปมันก็เลยทำให้ run ไม่ได้นะครับผม ถ้าเครื่องไหน run ได้ปุ๊บก็แค่คลิกตัวนี้ก็มันก็จะเปิดเซิร์ฟแต่ก่อนเข้าเล่นเกม ให้ตั้งค่าเกมก่อน งั้นเกม มันจะไม่รู้ว่าจอไซส์เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ต้องจะถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่า เล่นได้นะฮะ มีชื่อการ์ดจอขึ้นอะไรขึ้นความละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเล่นได้ แสดงว่าเครื่องนั้นอะ ลง driver การ์ดจอได้ถูกต้อง บางคนไม่ขึ้นนะครับตรงนี้เป็นช่องว่างเลย ถ้าเป็นช่องว่างเงี้ยจะเปิดเกมไม่ขึ้นนะฮะต้องไปติดตั้งไอ้ driver การ์ดจอให้มันถูกต้องก่อนต้องขึ้นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ คือมันไม่เกี่ยวกับระบบเกมนะครับมันเกี่ยวกับเครื่องด้วยส่วนใหญ่ที่มันจะมีปัญหานะฮะพอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงไป คราวนี้ก็ run เซิร์ฟ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าอ่ะ ไม่ต่อเน็ต ไม่ต่อเน็ตติดปิดเลยปิดเน็ตนะฮะอ่ะ นี่ครับ คราวนี้เราก็รอเซิร์ฟ2ตัวที่มันจำลองก็คืออันแรกคือธงเขียวจำมาเลยนะครับ อันแรกธงเขียวนะฮะ รอธงเขียวเสร็จปุ๊บ เราก็จะมี3จุดนี้ ขึ้นมา เนี่ยเราก็รอให้3จุดเนี้ย run ให้เขียว นะฮะ อันหลังสุดที่มันจะ run คือ map นะฮะชื่อ map เนี่ยเรากดดู บางคนเอ๊ะเขียวหมดแล้วทำไมเข้าเกมยังไม่ได้คือมันยังโหลดไฟล์อยู่นะครับไฟล์มันยังโหลดอยู่ เราต้องรอให้ระบบมันโหลดไฟล์ครบก่อนนะครับผม ถ้ามันโหลดไฟล์ครบแล้วนะครับมันจะมาสุดตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับคราวนี้คือ เข้าเซิร์ฟได้ละนะฮะ แต่ก่อนจะเข้าเซิร์ฟถ้าอยากจะสร้างรหัสใหม่เองก็สมัคร ID เลยนะครับผม ID password เพศแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้ลงไป จะให้เป็น ID อะไร GM ก็ได้นะครับผมก็สมัครตรงนี้ไปเลยนะฮะ คือไอตัว Launcher เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมบางคนก็ถามว่าอันนี้อยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ มาดูได้ที่คู่มือนะครับผมเนี่ยคู่มือมีนะฮะบอก GM Command ระบบต่างๆนี่ฮะการปิดไวรัส อันนี้สำหรับคนที่ ติดตั้งไปได้ C ตัวนี้คือเป็นตัวแก้ไขนะฮะ มันอยู่ในโฟลเดอร์เกมแล้วล่ะ Backup นี่ก็สำคัญนะครับผมเวลาเล่นไปเนี่ยควรจะ backup เกมไปด้วย save เกมนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไปเล่นผิดเล่นอะไรแล้วทำให้เซฟมัน bug มัน hang เนี่ยจะทำให้เซิร์ฟนี่เด้งตลอดนะครับควรจะ backup ไว้ แนะนำให้ backup เป็นแยกโฟลเดอร์รายวันนะครับมันจะเก็บเป็นแต่ละวันแต่ละวันไว้นะครับผมนี่ฮะแล้วค่อยดูว่านี่ backup ที่ไหน ถ้าเซิร์ฟ เซฟมีปัญหาเข้าแล้ว hang ให้ติดตั้งตัวนี้นะครับติดตั้งตัวนี้ไป แต่มันจะเริ่มใหม่นะแต่ว่า เซิร์ฟมันก็จะไม่เด้ง ปัญหาที่เซิร์ฟเด้งเซฟ bug เพราะว่าเราก่อนเลิกเล่นเกมเราไม่ได้ปิด อันดับแรกเลยคือเราต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม stop all stop all เสร็จ ก็ต้องมา stop server นะฮะ แล้วก็กดออกมันถึงจะเซฟการเล่นเกมได้โดยไม่มีปัญหานะครับผม คือก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผมคู่มือ backup นะฮะ พวก AI script พวกนี้ก็จะไปอยู่บนเว็บ นะเว็บ สมมุติ เข้าไปดู แต่ผมแนะนำให้เปิดกับ Google Chrome ดีกว่านะฮะ เนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าเว็บเนี่ยเราก็เข้าสู่ระบบไปนะครับผม เนี่ยฮะ นี่ครับ ถ้าเป็น Google Chrome มันจะแสดงผลได้ถูกต้องกว่านะแต่ก็แสดงผลได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยฮะ ล็อกอินเข้าไปเลยก็ สามารถเข้าไปแก้ไข นี่ครับ อันนี้ก็ดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมมันจะ ออกไปนอกจุดประสงค์ในการติดตั้งมากเกินไปนะครับผมก็ประมาณนี้เข้ามาแก้ไขในนี้นะครับผมนะฮะเครื่องมือต่างๆคราวนี้ปุ๊บ อ่ะเราเปิดเรียบร้อยละเข้าเกมเลยนะครับผม เน็ตเราไม่ได้ต่อนะครับ เป็นแอดมิน ที่เราสร้างไว้นะครับผม นี่ครับเน็ตไม่ได้ต่อนะนี่ครับผม เห็นไหมครับ เอาละปกติเล่นได้ ฮะ คือแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับติดตั้งง่ายมาก ไม่ต้องไป set up database เซิร์ฟเวอร์ให้วุ่นวายนะครับผมเราทำให้ติดตั้งเล่นได้เลยนะฮะ สคริปต์ทุกอย่างการเล่นมีให้พร้อมนะครับผม คราวนี้มาในส่วนของ ผู้เล่นที่เอาไปเปิดเซิร์ฟลูกค้าที่เปิดเซิร์ฟเนี่ย นะฮะมักจะ เขาเรียกว่าอะไร ทำตรง นี่นะผมอันเนี้ยถ้าหน้าตาของผู้เล่นที่เปิดเซิร์ฟเนี่ยผมให้ดู เดี๋ยวมันต้องต่อเน็ตก่อน นะ